สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ช่อง YouTube นะคะ ช่องรถมือสองบางพลีฟรีดาวน์ by มิ้นปากน้ำเกรียงไกรนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะมิ้นมารีวิวนะคะ เป็นรถยนต์สี่ประตูนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ถามเข้ามาเยอะมากนะคะ เพราะว่าเมื่อ สอง เดือนที่แล้วนะคะ มิ้นจะมีเข้ามาอยู่ประมาณ สาม คันนะคะ เป็น สี่ ประตู Vigo Champ นะคะ Vigo Champ สี่ ประตูเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลเกียร์ออโต้นะคะ รู้สึกว่า สอง เดือนที่แล้วเนี่ยมิ้นจะมีเข้ามาเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์ แล้วก็สีดำอยู่คันหนึ่งนี่แหละเนาะแต่ว่าก็ขายไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรถตลาดที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านต้องการเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ พอรถเข้ามาล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะน้องมินก็อยากจะรีวิวนะคะ ให้พี่ ๆ หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่กด Subscribe กดแชร์กดติดตามนะคะเพจหรือว่า YouTube ช่องของมินไว้นะคะ ก็อยากรีวิวให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะคะ เผื่อว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ก็สำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสาม นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมิ้นพาชมบริเวณรอบๆคันกัน ตัวนี้นะคะของแถมนะคะ ลูกค้าจ๋าของแถมอยู่ที่แม็กเลยนะคะ มิ้นแถมแม็กใหม่ยางใหม่ให้เลยลูกค้าจ๋าเป็นแม็ก ที อี ขอบ สิบแปด ประมาณนี้นะจ๊ะ ตัวรถสีดำนะคะ กระจังหน้าหุ้มด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะโฉมหน้าแชมป์สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัว สองจุดห้า ตัว E ตัวรองท็อปนั่นเองนะคะ ของเขาจะมีไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้มาให้นะคะ ลูกค้าจ๋า ปะเดี๋ยวมิ้นพาเดินชมรอบๆคันกันนะคะสำหรับตัวนี้ กระจกมองข้างหุ้มด้วยโครเมียมนะคะ มือจับก็หุ้มด้วยโครเมียมแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวมิ้นเปิดให้ดูด้านในนิดนึงนะจ๊ะ โอเค สำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าจ๋าภายในของเขาเนี่ยตกแต่งด้วย two-tone นะคะ ก็คือสองสีนั่นเองจะเป็นสีเทาเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็หุ้มด้วยหนังสีครีมแบบนี้นะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยสำหรับกระจกนะคะ ทั้งสี่ด้านเนี่ยปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้เนาะเบาะหนังสีครีมนะคะ ดูแลรักษาง่ายนะคะ เพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่เบาะผ้าเนาะเพดานด้านบนนะคะ ไม่มีช้ำเลยลูกค้าจ๋ารถที่ร้านทุกคันนะคะ มิ้นมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะจ๊ะมีบริการตรวจเช็คฟรีเลยนะคะ ยี่สิบ กว่ารายการเลยนะคะ หลักๆนะคะ ระบบแอร์ ระบบเบรก ระบบไฟ ระบบเครื่องเสียงวิทยุซีดีนะคะ พวกนี้นะคะเราจะดูแลเป็นพิเศษนะคะ เรามีบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ ในวันรับรถเนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ ลูกค้าจ๋ามินแนะนำเลยสำหรับคันนี้ ขึ้นเหนือล่องใต้สะดวกสบายเลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่ได้นะ แต่ว่าขับเกียร์ออโต้ได้นะคะ ก็คันนี้เลยลูกค้าจ๋ารีบเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Prerunner นะคะ เป็นตัวสูงนั่นเอง ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ รีบเลยลูกค้าจ๋าลูกค้านะคะที่ติดต่อมาหามิ้นโดยตรง นะคะ ลูกค้าที่ติดต่อมาหามิ้นโดยตรงลูกค้าจ๋าใช้เงินจองเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ใช้เงินจองเพียง ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่มั่นใจในเครดิตตัวเองนะคะ มิ้นมีบริการนะคะเช็คเครดิตให้ฟรีด้วยนะคะ รถนะคะสามารถนัดดูรถได้เลยนะคะ ที่สมุทรปราการบางพลีนะคะ ลูกค้าจ๋านัดดูรถได้เลยนะคะ ที่สมุทรปราการบางพลีนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการติดต่อหาน้องมิ้นนะคะ ก็โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า นะจ๊ะตามด้วย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สอง ห้า ตามด้วย สองศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ลูกค้าจ๋า อันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลย นะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะคะ พวงมาลัยของเขานะคะ ตัวนี้ตกแต่งสีก้านลูกค้าจ๋า กุญแจนะคะ กุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทเลยทั้งสองตัวเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทให้ทั้งสองตัวเลยนะคะ มินไม่เก็บไว้แน่นอน เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มินถึงบอกว่าสามารถขับได้ทั้งพี่ผู้หญิงพี่ผู้ชาย คือเดินทางต่างจังหวัดหรือว่าในตัวเมืองรถติดๆนะคะ มินแนะนำเลยเกียร์ออโต้สบายมากนะจ๊ะ โอเคสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าจ๋าใช้เงินออกรถอยู่ที่ศูนย์บาทนะคะ มีใจใช้ใจจองนะคะ ห้าร้อย บาทถือเอกสารมาจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมิ้นจัดไฟแนนซ์ให้ ลูกค้าท่านใดที่ติดปัญหาเรื่องเอกสารหรือว่าติดปัญหาเรื่องเอ่อที่ทำงานนะคะ เงินดาวน์เรื่องรายได้นะคะ ก็สามารถโทรมาปรึกษามิ้นได้เลย นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องมิ้นฝากลูกค้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นด้วยสำหรับวันนี้นะคะน้องมิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า